สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ iStudio by TrueMove สาม จี WiFi กับผมนัทเทพหัสดิน ณ อยุธยาครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับทุกๆอาทิตย์นะครับผมสำหรับในอาทิตย์นี้นะครับไอดอลของเรานะครับไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับถ้าคุณผู้ชมดูรายการ Academy Fantasia ตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะครับคุณผู้ชมก็จะรู้ถึงความน่ารักแล้วก็ความกวนของหนุ่มคนนี้นะครับว่าแต่เป็นทั้งนักแสดงนักร้องแล้วก็เป็นพิธีกรเนี่ยไม่รู้ว่าหนุ่มบอย เอ เอฟ สอง เนี่ยจะเอาเวลาที่ไหนนะครับมาจัดงานตารางที่มันแน่นเอียดขนาดนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะครับติดตามได้นะครับในช่วง Idol Studio ครับ
สวัสดีครับ ผมบอย พิษณุนิ่มสกุลนะครับ วันนี้เรามาดูไลฟ์สไตล์กันนะฮะว่าวันวันหนึ่งของบอยเนี่ยบอยทำอะไรบ้างนะครับผมกับรายการ iStudio by TrueMove สาม จี WiFi ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับก็ก่อนที่จะถ่ายรายการนะครับ ก็จริงๆแล้วก็จะมีสคริปต์มาแล้วแหละบางส่วนนะครับ ส่วนข่าวไหนที่เรายังไม่เคลียร์นะครับ เราก็ขอใช้ iPad เปิดเช็คในอินเทอร์เน็ตนิดนึงดีกว่านะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่าข่าวนั้นเนี่ยมีเนื้อข่าวมากน้อยแค่ไหน หลังจากที่เราเช็คข่าวอะไรเสร็จแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาจะต้องเตรียมตัวเองนะครับ นิดนึงเพราะว่าต้องไปเข้าไป standby ก่อนถ่ายรายการประมาณ ห้า นาทีก่อนจะเข้ารายการนะครับ ก็ประมาณตกประมาณ เจ็ดโมงห้าสิบ อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้ก็ชีวิตเปลี่ยนครับ ต้องกลายเป็นคนที่ตื่นเช้าทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์ก็ตีห้าครึ่งก็ต้องตื่นแล้วนะครับ ที่เพื่อที่จะมาทันรายการ ก็ต้องมาถึงที่นี่ประมาณหกโมงครึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาดูข่าวเตรียมข่าวก่อน แล้วก็จะเข้ารายการประมาณเกือบแปดโมง เป็นประจำทุกวันเลยครับเอาละครับ ภารกิจเช้านี้บอยก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเช้าวันนี้ต่อไปเนี่ยผมก็จะไปที่มอเกษตรนิดนึงครับ อยากไปดูเหมือนกันว่าในมหาวิทยาลัยเนี่ยมีร้าน เขาเรียกว่าอะไรร้าน U Store เนี่ยเป็นร้านเกี่ยวกับเครื่อง Mac ของเรานี่เองนะฮะเครื่อง Apple ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นยังไงนะต้องไปดูเนี่ยว่าจะไฮโซขนาดไหนและที่สำคัญนะครับผมจะขอเวลาว่างๆเนี่ยไปดูต้นไม้ด้วยในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นเกษตรศาสตร์เนี่ยก็น่าจะมีต้นไม้เยอะใช่ไหมแต่ขอไปดูหน่อยฮะว่ามีพันไม้อะไรน่าสนใจบ้าง ท่านผู้ชมครับหลังจากที่บอย ทำงานตอนเช้าเสร็จแล้วนะฮะตอนก่อนที่เราจะไปที่ U Store กันเนี่ยผมใช้เวลาว่างเนี่ยให้เป็นประโยชน์แล้วกันเพราะว่าหลังจากที่ดูที่ใน iPad นะครับเขาบอกว่าวันนี้ที่เกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยมีเกษตรแฟร์อยู่ด้วยแล้วไม่เคยมาเหมือนกันครับว่างานเกษตรแฟร์จะเป็นยังไงเนี่ยวันนี้ผมเลยถือโอกาสนี้มาเดินเล่นเลยดีกว่าว่าวันนี้จะมีต้นไม้อะไรแบบสวยๆพอที่จะช้อปปิ้งกลับบ้านได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเดินตามมาเลยดีกว่านะครับว่าวันนี้ที่นี่เขามีอะไรบ้างนะครับ บางร้านก็ยังไม่เปิดนะครับเพราะว่าตอนที่เรามาเนี่ยค่อนข้างอาจจะยังเช้าอยู่ สิบโมง แสนหนึ่ง ต้นนี้นะครับแสนหนึ่งผมซื้อเบบีไปปลูกดีกว่าแล้วรอมันโตแล้วเอามาขายบ้าง กี่ปีอะพี่ ยี่สิบกว่าปีเองธรรมดา ก็สมควรแล้วแสนอะ ผมเพิ่งรู้นะครับว่าชวนชมสวยขนาดนี้แต่โตโตช้าใช่ไหมครับพี่
ช้าครับ
ส่วนใหญ่เขาลงดินหรือว่า
อ่าปลูกในกระถางครับ
ปลูกในกระถางใช่ไหม เอาเป็นว่าผมขอถ่ายรูปไว้นิดนึงแล้วกันนะครับอยากจะเก็บไว้เหมือนกันว่า ดอกชวนชมต้นละแสนเนี่ย หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับ หลังจากที่เราเสร็จงานแล้วใช่ไหมนี่ก็มาเดินเล่นกันเรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็เห็นต้นไม้ที่ตัวเองชอบหลายต้นทีเดียวเลยนะครับไม่รู้ยังไม่ได้ซื้อดีกว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าไปที่ U Store นะฮะว่าจะมีอะไรในที่นี่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมีร้าน Apple อยู่ในมหาวิทยาลัยด้วยจะไฮโซแค่ไหนเดี๋ยวต้องไปดูครับตามบอยไปเลย เอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่คณะบริหารธุรกิจนะฮะมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นั่นเองนะครับอย่างที่บอกครับที่นี่มี U Store อยู่ที่นี่ด้วยนะครับมีของ ของใช้มากมายเกี่ยวกับ Macintosh ด้วยเราต้องเข้าไปดูกันหน่อยละว่าข้างในเนี่ยมีอะไรให้เราได้ช้อปปิ้งบ้างตามบอยมาครับ โอ้ ว้าว บรรยากาศนะฮะก็ สไตล์ร้าน Apple ทั่วไปนะครับ ร้าน Macintosh ทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นสไตล์แบบ ดู modern modern style นะฮะดู clean clean สะอาดสะอาด แล้วก็มี สินค้าของ Mac เนี่ยจะวางอยู่บน shelf นะฮะ ซึ่งก็จะดูแบบ คล้ายๆกันทุกที่นะครับซึ่งผมชอบสไตล์นี้มาก เอาละครับวันนี้เรามาดูสินค้ากันนิดนึงดีกว่า
สวัสดีครับคุณบอยวันนี้ดูอะไรครับสวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ถามหน่อยไอ้ตัวนี้คือ MacBook Air นี่คือตัวใหม่เลยป่ะฮะ
ใช่โปรตัวใหม่ล่าสุดของทาง Apple ที่เพิ่งออกมาเลยครับตอนนี้
เหรอนี่สิบ สิบเอ็ดนิ้วใช่ไหม
ใช่ครับ
โหท่านผู้ชมครับนี่เหมาะกับการพกพามากๆเลยคือจริงๆแล้วถ้าจะเริ่มรู้จักผลิตภัณฑ์ Mac เนี่ยบอยรู้จักตั้งแต่ตอนสัก สิบกว่าปีที่แล้วแล้วล่ะครับก็เป็นเขาเรียกว่าตอนนั้นจะเป็นแบบ Macintosh จะเอาไปใช้แบบโปรแกรมที่ค่อนข้างแบบเป็น graphic design อะไรเงี้ยฮะก็จะรู้จักเพราะว่าพี่ชายของผมเนี่ยเขาเป็น graphic design หลังจากที่เรารู้จัก Macintosh มาแล้วเราจะมาเริ่มใช้จริงจังก็เมื่อสักประมาณ สี่ ปีที่แล้วครับสี่ปีที่แล้วหลังจากที่เป็น เอ เอฟ แล้วพอที่จะมีกำลังทรัพย์ในการซื้อของใช้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็เราก็ได้ใช้ตัวแรกก็เป็นอ่าเป็น iMac ครับผมเป็น iMac เครื่องรุ่นแบบว่า กรอบยังเป็นสีขาวอะคริลิกอยู่เลยแล้วหลังจากนั้นมาบอกก็จะใช้ MacBook แล้วก็ต่อมาก็เป็น iPhone สี่ แล้วก็มี iPad อันนี้เป็นแฟนคลับซื้อมาให้ครับในวันเกิดของบอยเองอะไรเงี้ยครับจริงๆแอปพลิเคชันใน iPhone ที่เราใช้ประจำส่วนใหญ่จะเป็นเกมครับเป็น Facebook เป็น Twitter เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือวันว่างของบอยนั่นเองนะครับก็มีโอกาสได้มาดูต้นไม้ด้วยแล้วก็ที่สำคัญได้มาที่ U Store ด้วยนะครับครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วแหละยังไงขอไปใช้ตัว Card Reader นี้ก่อนนะฮะมีรูปเยอะแยะมากมายเลยที่อยากจะถ่ายลงโอเคนะครับสวัสดีครับ
ดูจากลุคภายนอกของคุณบอยที่ดูนิ่งๆกวนๆนะครับไม่นึกว่าภายในแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่อ่อนโยนไม่เบาเลยนะครับดูจากการที่เป็นคนรักต้นไม้นะครับแถมยังเป็น Mac Lover ตัวจริงอีกต่างหากนะครับเอาละครับถ้าผมมีเวลาว่างวันหลังจะขอแอบไปดู Apple Series ของคุณบอยนะครับหวังว่าคงจะไม่ว่ากันนะครับ ส่วน Trend Studio ในวันนี้นะครับเรายังคงตามติดกับกระแสของ iPad อยู่นะครับเพราะนอกจากจะสะดวกในการพกพาแล้วนะครับยังมีแอปพลิเคชันเจ๋งๆที่สามารถทำให้คุณ Entertain แล้วก็ Educate ได้ในเวลาเดียวกันอย่างแอปพลิเคชัน Made by Thai ของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญนะครับที่สามารถทำให้การเรียนรู้เนี่ยเป็นไปได้ในทุกที่และทุกเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีแอปพลิเคชันอะไรเจ๋งๆบ้าง
มาถึงช่วง เท็น Studio นะครับผมกับผมแก่งนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่ U Store นะครับผมที่เกษตรศาสตร์นั่นเองนะครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่กับนะครับ Mac Genius ครับผมคุณอ้อมนั่นเองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
U Store กับ iStudio เนี่ยมันต่างกันยังไง หรือว่ามันเหมือนกันตรงไหน
ความต่างนั่นก็คือ U-Store เนี่ยเราจะเปิดในมหาวิทยาลัย
ครับ
ของประเทศไทยนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมีแทบทุก U แล้ว
อืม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 
โดยเฉพาะล่าสุดก็คือของเราก็จะเป็นของที่มอเกษตรที่นี่นะคะความแตกต่างของ
ครับผม
U-Store กับ iStudio ที่แตกต่างอย่างชัดเจนคือน้องๆที่เข้ามาซื้อเนี่ยเป็นน้องๆนักศึกษาที่ใช้สิทธิ์นักศึกษาแล้วก็จะได้รับส่วนลดในส่วนของ
อืมอืม ครับ เออ
ซี พี ยู ของเครื่อง Mac
ครับผมแล้วอย่างนี้คือเขาเขามีแนวคิดใช่ไหมว่าเอาเป็น
ค่ะ
U Store ในมหาลัยเพื่อจะแบบว่าดึงฐานของนักศึกษาหรือเปล่า
จริงๆแล้วเนี่ยต้องใช้ต้องต้องบอกว่าการที่เข้ามามหาวิทยาลัยเนี่ยคืออยากให้ทุกคนน้องๆเนี่ยรู้จัก
ครับ
Mac มากขึ้น
อือฮึ
ว่า Mac สามารถประยุกต์กับการใช้งานกับการเรียนของน้องๆได้ยังไงนะคะการเข้ามาที่ใน
อืม
U-Store เนี่ยไม่จำเป็นต้องมาซื้อก็ได้เข้ามาสอบถามว่าเออ
ครับ
Mac ใช้งานยังไงเข้ามารู้เทคโนโลยีของ Mac ว่าเออดีแล้วก็เหมาะกับชีวิตประจำวันของเขายังไง
อืม ครับผมและในส่วนของสินค้าล่ะบางคนคิดว่าถ้าเกิดไป
ค่ะ
iStudio ข้างนอกเนี่ยจะเป็นสินค้าที่ครบมากกว่า
อือฮึ
แล้วส่วนของ U Store ล่ะมีทุกอย่างเหมือนกับ iStudio ไหม
มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะบอกว่าน่าจะเหมาะกับน้องๆมากกว่าคือเราจะรับ
ครับผม
feedback จากน้องๆตลอดเวลาว่าน้องเขาอยากได้อะไร
อืมอืมอืม
เราก็จะนำสิ่งนั้นเข้ามาที่
ครับ
U-Store
แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องของอ่าแอปพลิเคชันใน iPad กัน
ค่ะ
นะครับคือในแอปพลิเคชันของ iPad เนี่ยวันนี้เราจะมียกตัวอย่างของแอปพลิเคชันอะไรบ้าง
ตอนนี้ที่จะแนะนำที่อยากจะแนะนำมีอยู่ ห้า แอปพลิเคชันนะคะ
ครับผม
ค่ะแอปพลิเคชันแรกวันนี้นะคะที่ที่แนะนำไปก็คือจะเป็นตัว Amazing Thailand นะคะ
แอปพลิเคชันนี้เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างข้างในครับ
ในหน้าแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็จะมีไอคอนอยู่ทั้งหมด เก้า ไอคอนนะคะ ไอคอนที่น่าสนใจที่เข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยเราสามารถเข้าไปดูในสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยนะคะ มีทั้ง Top สิบ นะคะ แปดสิบเก้า Destination ในเรื่องของ Top สิบ ก็จะมีกรุงเทพพัทยาสมุยเนี่ยคือ สิบ ที่เนี่ยที่น่าสนใจ
ครับ
แล้วที่พักอาหารการกินที่ที่ดังๆในแต่ละจังหวัดนั้นๆเราเข้าไปดูที่กรุงเทพ
อือฮึ อือฮึ
ในส่วนของหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีวิธีไปที่ต่างๆ How to go เนี่ยก็จะบอกว่าเราจะไปท่องเที่ยวต่างๆด้วยทางทางรถไฟนะคะ ทาง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็สถานที่แนะนำนะคะ คลิกไปที่ไอคอน Where to go ก็จะมีบอกนะคะเล็กๆ
มีบอกถึงสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
Thailand ใช
มี่ภาพให้ดูด้วย และยังบอกถึงเส้นทางนะครับในการเดินทางด้วย
ใช่ค่ะ ต้องค่ะ
นะครับผมนี่คือแอปพลิเคชันแรกนะครับกับ Amazing Thailand เอช ดี นั่นเองอ่ะมาต่อกันที่แอปพลิเคชันไหนเอ่ย
ค่ะ Traffic ลองดู Traffic
Traffic อ่า
ตัวนี้เนี่ยสามารถ zoom in zoom out ได้นะคะ ในเรื่องของ map แผนที่ก็จะเห็นเลยว่าบริเวณไหนเป็นสีเขียวถนนไหนยังโล่งอยู่นะคะ บริเวณไหนเป็นสีแดงถนนไหนรถเริ่มติดละขาเข้าขาออกเขาจะมีลูกศรบอกนะคะะเราสามารถซูมเข้าได้ ใช่
โอ้โห แม่เจ้า Amazing มาก
ก็คือสามารถมองเห็นได้เลยว่าตรงไหนเนี่ยรถติดแล้วควรที่จะหลีกเลี่ยงเส้นทางหรือควรจะนั่งทำงานต่อไปยังไม่ต้องกลับบ้านอะไร
ครับ อ่าฮะคือปกติเราจะรู้แค่สมมติถ้าเกิดสมมติเราขับไปก็จะเห็นแบบแค่เส้นสีเขียว อันนี้วิ่งได้สะดวกสีแดงก็ติดแต่เราไม่รู้ว่าการจราจรนี่มันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะใช่ ต้องค่ะ
อันนี้เข้าไปในแอปนี้ปุ๊บเนี่ยลองดู traffic เนี่ยคือจะเห็นหมดเลย
ใช่แล้ว
ว่ารถติดแค่ไหนรถเยอะแค่ไหนเกิดอะไรขึ้นตรงสี่แยกรถชนกันหรือเปล่าทำไมถึงรถติด
ค่ะ ใช่
เห็นภาพกันสดๆเลยนะครับเอออันนี้ก็ดีเหมือนกัน อ่ะต่อมาอันนี้เป็นอันที่สามครับ
อีกแอปพลิเคชันหนึ่งนะคะที่เหมาะกับคนที่ชอบทำอาหารที่แนะนำไว้นะคะ ก็คือ Thai Cooking ในนี้เนี่ยก็จะมี บอกถึง ส่วนผสมที่ต้องใช้ใน อาหารแต่ละอย่างนะคะ ตอนนี้ก็จะมีทั้งเสียง ในการบอกอธิบาย
ครับ
ingredient ส่วนผสมต่างๆในการทำเมนูต่างๆ
อืม
ต้มยำกุ้งผัดกะเพราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อืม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 
หรืออาจจะมีเป็นแล้วก็จะมีวิดีโอคลิปในการทำ
ครับ
คร่าวๆให้ดูด้วย
เออเออเข้าใจคิดนะ เพราะว่าทำเป็นเป็นเป็นคลิปเสียงมาด้วย เพราะว่า
ใช่
เราไม่สามารถไปนั่งกดแล้วก็อ่านทีละพารากราฟได้เพราะว่าเราก็มัวแต่ในทำในการทำอาหารใช่ไหม
อ่าน ใช่ค่ะ
ก็เป็นเสียงขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทำตามเสียงนั้นใส่อันนั้นเท่านี้ใส่อันนี้เท่านั้นลงไปในส่วนประกอบนะครับ
ใช่ ถูกต้องค่ะ นอกจากจะมีเรื่องของเอ่อส่วนผสมแล้วเนี่ยยังมีคลิปวิดีโอนะคะ ที่สามารถบอกวิธีการทำอาหารได้อย่างแบบใกล้ชิดเหมือนเราไปเรียนกับเชฟจริงๆนะคะ แอปพลิเคชันที่สี่นะคะเป็นแอปพลิเคชัน ของ Donation ที่อัปเดตเกี่ยวกับเหตุการณ์บนโลกเรานะคะ เหมือนเอาหนังสือพิมพ์ ติดตัวไว้ตลอดเวลาบน iPad เป็นแอปพลิเคชันที่สามารถอ่านหนังสือพิมพ์ได้อยู่ตลอดเวลานะคะ
น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาดูข่าวตอนเย็น หรือว่าตอนเช้าเร่งรีบอยู่บนรถใช่ไหมเอออันนี้ก็เปิด
ค่ะ อือฮึ ใช่ค่ะ
The Nation อันเดียวก็สามารถทราบข่าวสารภายในวันนี้ได้เลย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
นะครับผม อ่ะแอปพลิเคชันสุดท้ายครับอะไรเอ่ย
Touch Magazine
Touch Magazine
Touch Magazine เนี่ยคือจะ บอกในเรื่องของไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ
ครับ
ทั้งเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวคือ magazine บน iPad เลยแล้วก็ความคมชัดที่บน
อือฮึ
iPad เนี่ย กับ magazine เนี่ยคือเป็นระบบแบบขนาด เอช ดี
อืม
คือเหมือนเราดูจริงกับทาง magazine หนังสือเลย พกพาได้สะดวกสามารถดาวน์โหลดได้ในทุกๆเล่มในทุกๆเดือน Touch Magazine นะคะ ก็จะมีเสียงให้ฟังบ้างนะคะในเรื่องของแฟชั่นนะก็จะมีเสียงแทรกมานะคะ แล้วก็สามารถดูสกู๊ปต่างๆนะคะ แท็บหนึ่งครั้งก็จะมีคอลัมน์ตรงนี้ให้เลือก ว่าเราจะเข้าไปดูในกระโดดจำเข้าไปดูในในคอนเทนต์ตรงไหนนะคะของเล่ม
อ่ะอันนี้ก็ถือเป็นแอปพลิเคชันคร่าวๆนะครับผมที่คนไทยเนี่ยทำขึ้นมา
ค่ะ อือฮึ
support ใน iPad นะครับผม ห้า ตัวด้วยกัน แต่เชื่อว่ารับรองว่าอนาคตเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ใช่ไหม
แน่นอนค่ะ
อืมปัจจุบันนี้รู้ไหมครับว่าน่าอยู่ประมาณเท่าไหร่ละ
น่าจะเป็นพันพันแอปแล้วล่ะค่ะใช่
เป็นพันกว่าแอปแล้วนะครับของคนไทยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออเออก็ลองดูแล้วกันว่ามีแอปไหนที่เหมาะกับเรา
อือฮึ
ละกันนะครับผมเพื่อจะได้ปรับใช้กับไลฟ์สไตล์ของเราได้นะครับ
แล้วก็ไปดาวน์โหลดมาอือฮึ ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วก็อีกนิดนึงครับฝากนิดนึงว่า U-Store นะครับสามารถไปเจอกันได้ที่ทุกมหาวิทยาลัยเลยครับผมแล้วก็มีของบรรดาแกจง
ค่ะแทบจะทุกมหาวิทยาลัยค่ะ
gadget เนี่ยต่างๆ พร้อมมากมายเหมือนกับ iStudio ทุกอย่างเลย ก็ลองมาเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับผมโอเคครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณอ้อมมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่แหละครับคือความไปด้วยกันได้ของ Entertainment และ Education นะครับก็อย่างว่านะครับคนเราเนี่ยจะใช้ชีวิตเพื่อความบันเทิงตลอดเวลาไม่ได้นะครับเราต้องคอยเสริมความรู้เข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อก้าวให้ทันกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา และอย่างที่คุณ Mac Genius บอกนะครับผมถ้าคุณผู้ชมสนใจแอปพลิเคชันตัวไหนเนี่ยก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ตลอดเวลาเลยนะครับที่ App Store ครับ ต่อด้วยคุณป้อมชินทนันนะครับ Numerologist ของเรากับสถิติตัวเลขที่เขาเก็บงำแล้วก็วิเคราะห์มานานนะครับ เรามาดูกันซิว่าไลฟ์สไตล์ของคุณเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้กันยังไง ดูกันได้ครับในช่วง Number Studio ครับ
เจอกันอีกแล้วนะครับในช่วงของ Number Studio นะครับกับผมป้อมชินทันนันนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่กับคุณบอยนะครับ เอ เอฟ นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูหมายเลขของคุณบอยกันนะครับ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนว่าหมายเลขอะไรที่เฮงๆดีใช้แล้วรวยครับ
โอ้โหชอบเลยสวัสดีครับคุณป้อมครับผมชอบเลยอะไรเกี่ยวกับความรวยความเฮงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> แล้วจริงๆแล้วผมถามหน่อยว่าถ้าเลข
อืม
ในเรื่องของจีนเนี่ย
อืม
เลขอะไรเจ๋งสุด
เลขสำหรับคนจีนคุณบอยเคยได้ยินเอางี้ดีกว่าคุณคุณบอยเคยได้ยินเลขอะไรสำหรับคนจีนที่ที่คิดว่ารวยดี
ผมเคยได้ยินมา ถ้าจีนฮ่องกงนะถ้าเป็นเบอร์แปด
คือจริงๆทุกเลขเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ของมัน
อืม
นะครับก็คือเลขแปดเอกลักษณ์ของมันคือเหมือนกับราง track ของรถแข่ง เอฟ วัน
ครับผม
ก็คือไม่มีวันสิ้นสุดเพราะฉะนั้นคนที่ใช้เลขแปดเนี่ยงี้คุณบอยลองกดหมายเลขของคุณบอยก่อนดีกว่า
อือฮึ หมายหมายเลขโทรศัพท์นะฮะ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้สิ่งที่ผมดูเนี่ยคือสถิติ
ครับผม
หมายเลขโทรศัพท์ของคุณบอยเนี่ยมีเลขแปดเยอะ
ครับ
เยอะเยอะพอสมควรอยู่ในด้านท้ายซึ่งเป็นเลขของบุคลิกเลขแปดมันจะออกครึมครึมทึมทึมชอบสีอะไรที่ชอบ
ครับ ผมชอบสีดำ
นอกเหนือจากดำมีอะไร
สีน้ำเงินสี
นอกเหนือจากน้ำเงิน
เทาขาวอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่
ประมาณทึมทึมครึมครึมอ่ามันจะเป็นอย่างนี้แต่เลขแปดเนี่ยมันบ่งบอกอีกว่า
นะฮะประมาณนั้นนะครับ
คุณเนี่ยเวลาทำอะไรอ่ะ ไม่ยอมแพ้ อันนี้หมายเลขนี้ใช้มานานหรือยังครับ
อืม จริงๆแล้วเพิ่งผ่านมาเองอะเลขเก่ามันเลขเก่านั้นน่าจะนานกว่า
ขอเลขเก่าด้วยครับเดี๋ยวอันนี้เอาให้หมดเลย
เลข เลขเก่าเป็นเป็นคนตลกครับ มีแต่เลขห้า
เลขนี้เนี่ยเลขมีเลขสามห้าเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดขาด ชอบอะไรเกี่ยวข้องกับความเร็วหรือเปล่า
อืมก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเท่าไหร่นะ
มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความเร็วหรือเปล่าเลขสามห้าที่ผมเคยบอกในรายการประจำนะครับเลขสามคืออะไรเกี่ยวข้องกับความแข็งความเร็ว
ก็
พวก เอ่อ รถวิทยุบังคับ
อื
ขับรถ
มอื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 ม
อะไรอย่างเงี้ยเออจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีตัดสินใจอะไรเร็วก่อนที่จะมีศูนย์แปดเนี่ยก็คือเลขเนี้ยบอกได้เลยตอนปีสี่เก้า จะพลิก มันจะเป็นเลขที่บอกได้เลยเพราะตอนปีสี่เก้าจะมีเลขแปดเข้ามาใช่ไหมครับอันนี้ใช้ตั้งแต่ศูนย์หนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ศูนย์หนึ่งดึ๊ดดึ๊ดดึ๊ด เก้าสามห้าห้า
อ่าฮะ
เอ่อพอมีเลขแปดเข้ามาปุ๊บพลิกเลย
อ่าฮะ
ใช่ไหมลองสังเกตดูใช่ไหมตอนปีสี่เก้าเพราะตอนปีสี่เก้าเนี่ยจะมีเลขแปดเข้ามา
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ ใช่สิครับก็ผมประกวด
จำ
เอ เอฟ ผมใช้ผมถูก วี แปด เนี่ยฮะก็ประมาณปีสี่เก้า ปีสี่เก้าปีห้าศูนย์
ตอนปีปีอ๋อแต่เบอร์ใหม่เนี่ย หมายเลขนี้นะครับ
ครับ
เวลามีเงินเนี่ย ต้องห้ามบอกใครเลย
มันจะมีคนมายืมใช่ไหม ใช่ป่ะ
<laughs> มีใครยืมบ้างหรือยัง
มีเยอะมากจนหลัง
ไม่ต้องหวัง
ไม่ต้องหวังได้คืนใช่ป่ะโหแรงอ่ะอาจารย์
<laughs> ไม่ต้องหวังไม่ใช่อาจารย์ครับผมนักสถิติ
อาจารย์สถิติป้อม
ไม่ใช่
คุณป้อมคุณมันมันเป็นเรื่องจริงครับผมพยายามหลังๆไม่ให้ยืมละ
ไม่ ไม่ คือ คือต้องเก็บไว้กับคนอื่น
เก็บไว้กับแม่
หรือไม่ก็อืม เก็บไว้กับแม่แหละครับอันนี้อีกอีกอีกอย่างหนึ่งนะ มันเป็นเลขในตำแหน่งของคนรอบข้างนะครับจะอยู่ตำแหน่งที่ตรงกลางๆของหมายเลขหน่อย
ครับ
ซึ่งของโอดเดี๋ยวผมพูดไปคนอื่นรู้เบอร์คุณบอยหมดนะครับซึ่งมีเลข
อืม
เลขศูนย์สองแล้วกันอ่ะศูนย์สองหนึ่งแถวแถวไหนสักที่หนึ่งศูนย์สองเนี่ยหมายสองหมายถึงเงิน
อืมอืม อือหือ
ศูนย์หมายถึง
การสูญเสียเหรอ
ศูนย์ก็คือเงินศูนย์
อ๋อ
<laughs> ก็คือเราไม่สามารถเก็บเงินสดได้หรือถ้าเกิดคุณบอยเนี่ย
อ๋อ
สามารถเก็บเงินสดได้จริงๆแต่คุณบอยจะต้องไปอินกับเรื่องของคนอื่นมันต้องเสียความเขาเรียกว่าความสดชื่นไม่เสียเงินสดก็ต้องเสียความสดชื่นคล้ายๆมีคนมาโทรมา เฮ้ยบอยมีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็นั่งฟังนั่งอะไรแล้วก็ไปอินเรื่องของคนอื่น
อืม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 คือเลขโทรศัพท์ของเราเนี่ยตัวไหนจำเป็นที่สุดที่จะเฮงที่สุดเลยในตัวเลข
โอ้โอ้โหเป็นคำถามที่ดีมากครับ ตัวที่ดีที่สุดคือไอ้ยตัวที่จำเป็นที่สุดคือสาม
ตัวหลังหรือหน้า
สามหรือสี่ตัวท้าย
สี่ตัวท้ายควรจะสำคัญ
ครับผมสำคัญที่สุด
และอาชีพอย่างผมควรจะเลขอะไร
เลขแปดเลขหกดีกว่าครับถ้าเป็นพวกศิลปินนักร้องนะครับเลขหก
ควรใช้เลขหก
ใช่ครับ
ผมเปิดบริษัททัวร์ถูกไหมการท่องเที่ยวเดินทางเป็นศิลปินนักร้องด้วย
อืม ครับผม
อ่าฮะ
โหงั้นต้องเลขหกหกเก้า
หกเก้าผมชอบเลขนี้มากแล้วมันจะหาได้ไหมเพราะว่าคนต้องการเยอะมากนะ
โอ้โหมีครับทาง TrueMove นะครับมีหมายเลขแจกสำหรับผู้ที่ต้องการหมายเลขอย่างเงี้ยก็คือสามารถส่ง เอส เอ็ม เอส มาได้ปกติครับ
จริงหรือเปล่า
จริงครับเป็นไงบ้างครับคุณบอยหมายเลข
โห คือคือจริงๆแล้วท่านผู้ชมครับคุณป้อมเขาไม่ได้เป็นหมอดูนะฮะ <laughs> แต่คือจากสถิติที่เขาดูมาเนี่ย
ครับผม
ค่อนข้างแบบ มีเหตุผลมากอะแม่นนะแม่นมากอย่างนี้ท่านผู้ชมคนไหนอยากจะได้แบบตัวเลขที่เหมาะกับตัวเองก็นี่เลยปรึกษาคุณป้อมได้เลยนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ผมก็จะปรึกษาเขาเหมือนกัน
ได้ครับ
ครับผม
งั้นสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากมีไลฟ์สไตล์เหมือนกับคุณบอย เอ เอฟ นะครับไม่ยากเลยครับแค่ท่านผู้ชมนะครับพิมพ์
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะครับส่งมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ห้า หก ห้า หก ห้า หก สาม พิมพ์ชื่อจริงชื่อเล่นตามด้วยไลฟ์สไตล์ที่ท่านผู้ชมอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีเบอร์ดีๆจากทาง TrueMove นะครับมามอบให้ท่านผู้ชมสามท่านต่อสัปดาห์นะครับงั้นวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณบอย
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอาละครับ ได้รับความบันเทิงแล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ ไปเต็ม ๆ แล้วนะครับ วันนี้นะครับเวลาของรายการ iStudio by TrueMove สาม จี WiFi ก็หมดลงแล้วนะครับ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการแชร์ไลฟ์สไตล์หรือว่าอยากจะกดเข้ามาคลิกไลค์ใน Facebook Fanpage ของเรานะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ เรามีอยู่ สอง เว็บด้วยกันนะครับ อันแรกนะครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ทรูมูฟ สาม จี นะครับ และอันที่สองนะครับคือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ไอสตูดิโอไทยแลนด์ นะครับ หรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะอีเมลมาพูดคุยกับเรา หรือว่ามาสอบถามคำถามอะไรก็ได้นะครับ เกี่ยวกับรายการ สามารถทำได้ตลอดเวลาเช่นกันนะครับ ที่ istudio by truemove at gmail dot com สำหรับที่นี้หมดหน้าที่ของผมแล้วต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ